ความกลัวต่ออนาคตเป็นความรู้สึกที่ทุกคนคุ้นเคยเรามักกังวลเกี่ยวกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตความไม่แน่นอนที่วันพรุ่งนี้จะนำมาและตั้งคำถามว่าเราจะสามารถรับมือกับความท้าทายที่จะมาถึงได้หรือไม่ความกลัวนี้แม้ว่าจะเป็นเรื่องธรรมดาแต่สามารถกลายเป็นสิ่งที่ทำให้เราหยุดชะงักปิดกั้นไม่ให้เราใช้ชีวิตในปัจจุบันอย่างเต็มที่และพบกับความสงบสุขอย่างไรก็ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าชี้ให้เห็นถึงหนทางที่แตกต่างในการจัดการกับความกังวลเหล่านี้แทนที่จะยึดติดกับความกลัวพระพุทธศาสนาสอนให้เราเผชิญหน้ายอมรับและเอาชน พมัน ตามคำสอนของพระพุทธเจ้าอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนสำหรับทุกคนแต่แทนที่จะกลัวพระองค์ทรงแนะนำให้เราสังเกตความคิดและอารมณ์ของตนเองเข้าใจถึงรากเหง้าของความกลัวและเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตในปัจจุบันความกลัวต่ออนาคตส่วนใหญ่มาจากความยึดมั่นถือมั่นความเชื่อที่ว่าเราสามารถควบคุมทุกสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตและทำให้ทุกอย่างเป็นไปตามที่เราต้องการแต่พระพุทธเจ้าทรงสอนว่าความยึดมั่นถือมั่นเป็นรากฐานของความทุกข์การยึดติดกับแนวคิดว่าสิ่งต่างๆควรจะเป็นอย่างไรนั้นเปิดโอกาสให้ความกลัวความวิตกกังวลและความผิดหวัง งอเกิดขึ้น พระพุทธศาสนาเสนอว่าเมื่อเราตระหนักถึงธรรมชาติของความไม่เที่ยงของทุกสิ่งรอบตัวเราจะเริ่มปล่อยวางความยึดติดและความกังวลต่ออนาคตแทนที่จะหลงอยู่ในความคิดเกี่ยวกับอนาคตเราควรฝึกสติอยู่กับปัจจุบันขณะอย่างเต็มที่การปฏิบัตินี้สอนเราว่าความสงบที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุมสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่เป็นการยอมรับปัจจุบันขณะอย่างเต็มใจทุกช่วงเวลาที่เรามีสติและอยู่กับปัจจุบันนำพาเราสู่ความสงบที่เกินกว่าความกลัวและความกังวล ความกลัวต่ออนาคตยังมีหลักฐานมาจากความปรารถนาความมั่นคงและความยั่งยืนสิ่งที่เราพยายามแสวงหาอย่างไม่สิ้นสุดแต่ชีวิตนั้นเต็มไปด้วยการเปลี่ยนแปลงและเมื่อเราพยายามต่อต้านธรรมชาตินี้เราก็สร้างความขัดแย้งภายในคำสอนของพระพุทธเจ้าชวนให้เราทำความสงบกับความไม่เที่ยงไม่มีสิ่งใดคงอยู่เช่นเดิมทุกสิ่งอยู่ในสภาวะเคลื่อนไหวตลอดเวลาเมื่อเรายอมรับความไม่เที่ยงเราจะเห็นว่าความมั่นคงที่เราต้องการนั้นเป็นเพียงภาพลวงตาและความสงบที่แท้จริงอยู่ในการยอมรับการเปลี่ยนแปลงเมื่อเรายอมรับความไม่แน่นอนด้วยความสงบ เราจะตระหนักว่าเราสามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นได้การปฏิบัติสมาธิยังเป็นเครื่องมืออันทรงพลังในการเผชิญหน้ากับความกลัวต่ออนาคตเมื่อเรานั่งสมาธิเราจะเงียบจิตใจของเราและนำความสนใจกลับมาสู่ลมหายใจร่างกายและปัจจุบันขณะการปฏิบัติสมาธิสอนให้เราสังเกตความคิดของเราและเข้าใจว่าความกลัวเป็นเพียงสิ่งที่จิตสร้างขึ้นเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นเอาเองและสามารถเรียนรู้ที่จะละลายไปได้ทีละน้อยด้วยการนั่งสมาธิเป็นประจำเราเสริมสร้างความสามารถในการคงความสงบแม้ต้องเผชิญกับความไม่แน่นอนในชีวิตความกลัวต่ออนาคตที่เคยดูยิ่งใหญ่จะกลายเป็นเพียงความคิดที่ผ่านไปชั่วคราว นอกจากนี้คำสอนของพระพุทธเจ้ายังเตือนถึงความสำคัญของความเมตตาและการดูแลตนเองเมื่อเรารู้สึกกลัวเรามักจะวิจารณ์ตนเองคิดว่าเราควรจะกล้าหาญหรือควบคุมได้มากกว่านี้แต่แทนที่จะทำเช่นนั้นเราควรปฏิบัติต่อตนเองด้วยความเมตตายอมรับว่าความกลัวเป็นธรรมชาติของมนุษย์และเป็นส่วนหนึ่งของประสบการณ์ชีวิตของทุกคนพระพุทธเจ้าสอนว่าเมื่อเราปฏิบัติต่อตนเองด้วยความอ่อนโยนเราจะสามารถจัดการกับอารมณ์ของเราได้อย่างเบาสบายและสมดุลความเมตตาให้พลังแก่เราในการเผชิญความยากลำบากและช่วยให้เรายอมรับข้อจำกัดของตนเองโดยไม่ ตัดสิน ดังนั้นเมื่อใดก็ตามที่ความกลัวต่ออนาคตเกิดขึ้นโปรดจำไว้ว่ามันไม่ใช่ศัตรูของคุณมันเป็นเพียงแง่มุมหนึ่งของจิตใจการตอบสนองตามธรรมชาติต่อโลกที่ไม่แน่นอนใช้ความกลัวนี้เป็นเครื่องเตือนใจให้กลับมาสู่ปัจจุบันขณะเพื่อบ่มเพาะความสงบความอดทนและความเมตตาเมื่อเวลาผ่านไปและการปฏิบัติที่ต่อเนื่องความกลัวจะสูญเสียพลังเหนือเราและเราจะค้นพบว่าเราสามารถเผชิญชีวิตด้วยความสงบและความมั่นใจทุกครั้งที่คุณรับชมวิดีโอนี้และระลึกถึงคำสอนเหล่านี้คุณกำลังก้าวไปอีกขั้นสู่การมีชีวิตที่เสรีและสงบสุขมากขึ้น หนทางแห่งพระพุทธศาสนาสอนเราว่าอิสรภาพที่แท้จริงเกิดขึ้นเมื่อเราเรียนรู้ที่จะปล่อยวางสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้และต้อนรับชีวิตด้วยใจที่เปิดกว้างและมั่นคงเราไม่สามารถทำนายอนาคตได้แต่เราสามารถเปลี่ยนวิธีที่เรามองมันการเดินทางอาจเต็มไปด้วยความท้าทายแต่คำสอนของพระพุทธเจ้ามีอยู่เสมอเพื่อชี้นำเราและนำเรากลับมาสู่ปัจจุบันขณะซึ่งเป็นที่พำนักของความสงบและความสุขที่แท้จริง เมื่อเรายอมรับสิ่งที่เข้ามาและปรับตัวให้เข้ากับกระแสของชีวิตเราจะพบกับความเบาที่ทำให้ความท้าทายต่างๆจัดการได้ง่ายขึ้นและความไม่แน่นอนน้อยลงไม่ได้น่ากลัว สิ่งนี้ทำให้เราสามารถมองข้ามความปรารถนาของตัวเองและรับรู้ว่ามีความสมดุลที่ยิ่งใหญ่กว่านั้นทุกสิ่งที่เราประสบเป็นส่วนหนึ่งของวงจรธรรมชาติของการเรียนรู้และการเปลี่ยนแปลงคำสอนของพระพุทธเจ้าทำให้เรานึกถึงว่าเสรีภาพที่แท้จริงอยู่ที่การปล่อยการควบคุมและไว้วางใจในความไม่เที่ยง เพราะเมื่อเราทำเช่นนั้นเราก็เปิดพื้นที่ให้ปัญญาที่เกิดจากสัญชาตญาณเบ่งบานในชีวิตของเรา การไว้วางใจในความไม่เที่ยงเป็นสิ่งสำคัญเพราะมันสอนเราว่าทั้งช่วงเวลาที่ดีและยากลำบากเป็นเพียงช่วงเวลาชั่วคราวความเข้าใจนี้ไม่ทำให้ความทุกข์หายไปแต่ทำให้เรามีวิธีจัดการกับมันแตกต่างออกไปแทนที่จะต่อต้านเรากลายเป็นผู้สังเกตอารมณ์ของตัวเองอย่างใส่ใจอนุญาตให้มันไหลไปและทำให้เรามีความเข้มแข็งและมีสติการฝึกสังเกตในทุกวันการทำให้จิตใจสงบและการรู้สึกถึงอารมณ์แต่ละอย่างในความเป็นทั้งหมดช่วยให้เราหลุดพ้นจากความกลัวและความยึดมั่นเมื่อเวลาผ่านไปเราจะเรียนรู้ว่าแม้แต่ความกลัวในอนาคตก็เป็นโอกาสในการ รกขยายใจและหัวใจของเรา พระพุทธเจ้ายังเน้นถึงคุณค่าของชุมชนและการสนับสนุนซึ่งกันและกันเมื่อเราปลูกฝังความสัมพันธ์กับผู้ที่มีค่านิยมเดียวกันและการแสวงหาความสงบในใจเราสร้างเครือข่ายการสนับสนุนที่ช่วยเราในช่วงเวลาที่มีข้อสงสัยการใช้ชีวิตร่วมกับผู้ที่เดินบนเส้นทางเดียวกันช่วยเสริมสร้างการฝึกฝนของเราเตือนเราว่าแม้เส้นทางจะเป็นส่วนบุคคลแต่มันก็ไม่เคยโดดเดี่ยวชุมชนนี้ช่วยสร้างแรงบันดาลใจช่วยให้เราเห็นความชัดเจนและมอบความรู้สึกของการเป็นส่วนหนึ่งซึ่งช่วยให้เราเห็นอนาคตด้วยความหวังและความมั่นใจมากขึ้น อีกประเด็นที่สำคัญคือแนวคิดเกี่ยวกับกรรมซึ่งเตือนเราว่าการกระทำในวันนี้จะกำหนดวันพรุ่งนี้ของเราเมื่อเราเข้าใจว่าแต่ละความคิดคำพูดและการกระทำมีผลกระทบเราก็เริ่มทำสิ่งต่างๆด้วยความรับผิดชอบและความเมตตา การเข้าใจกฎแห่งกรรมคือการตระหนักว่าเมื่อเราปลูกฝังเจตนาที่บริสุทธิ์และกระทำด้วยความเมตตาเรากำลังปลูกเมล็ดพันธุ์เพื่ออนาคตที่มีความสมดุลมากขึ้นการกระทำในปัจจุบันของเราได้ส่งผลกระทบไม่เพียงแค่ชีวิตของเราแต่ยังต่อชีวิตของผู้คนรอบตัวเรา และแม้กระทั่งคนรุ่นต่อไปเมื่อเรากระทำด้วยความเมตตาและปัญญาเรากำลังสร้างเงื่อนไขที่จะทำให้อนาคตเติบโตในทางที่ดีขึ้นแม้ว่าเราจะไม่สามารถควบคุมทุกสิ่งในชีวิตได้การเข้าใจนี้ให้จุดมุ่งหมายแก่เราทุกการกระทำของเราที่ทำไปไม่ว่าจะเล็กน้อยเพียงใดจะมีส่วนช่วยในการสร้าง งอโลกที่สงบสุขและยุติธรรม แนวคิดเกี่ยวกับกรรมสอนให้เรารู้ว่าความกลัวในอนาคตเมื่อเข้าใจอย่างดีแล้วสามารถเปลี่ยนเป็นแรงจูงใจในการดำเนินชีวิตตามหลักการที่สูงกว่าแทนที่จะกลัวสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเราสามารถมุ่งเน้นไปที่การใช้ชีวิตในปัจจุบันว่าเราเป็นอย่างไรในตอนนี้เรากำลังปฏิบัติต่อผู้คนรอบข้างอย่างไรและเราต้องการทิ้งมรดกแห่งความสงบเมตตาและความซื่อสัตย์ไว้เช่นไรนี่คือการเตือนที่มีพับงอว่าอนาคตแม้จะไม่แน่นอนแต่ส่วนใหญ่เป็นการต่อเนื่องจากการกระทำในปัจจุบันของเราหากเราปลูกสิ่งดีๆในตอนนี้เราก็กำลังกำหนดอนาคตที่ความก่อ ลัวจะไม่สามารถเติบโตขึ้นได้ แม้ว่าจะเป็นเช่นนั้นเส้นทางการเอาชนะความกลัวในอนาคตไม่ใช่เรื่องที่ตรงไปตรงมาจะมีวันที่ความกลัวดูเหมือนจะทนไม่ได้เมื่อข้อสงสัยและความไม่แน่นอนทำให้เราหวั่นไหวและตั้งคำถามกับการเลือกและจุดมุ่งหมายของเราในช่วงเวลานั้นคำสอนของพระพุทธเจ้าช่วยเตือนเราถึงความสำคัญของการเห็นอกเห็นใจตัวเองเราต้องจำไว้ว่าการเปลี่ยนแปลงไม่สามารถเกิดขึ้นได้ในข้ามคืนการเดินทางเพื่อการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องค่อยเป็นค่อยไปและต้องการความอดทนเช่นเดียวกับที่เรามีความเมตตาต่อผู้อื่นเราต้องมีความกรุณาต่อตนเองรับรู้ว่าเราจะมอ นี้ทั้งขึ้นและลงแต่ละก้าวเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการเติบโต นอกจากนี้ยังสำคัญที่จะฝึกฝนการไม่ยึดติดไม่เพียงแค่กับสิ่งของทางกายภาพแต่ยังรวมถึงความคาดหวังที่เราสร้างขึ้นเพื่ออนาคตการไม่ยึดติดไม่ได้หมายถึงการไม่มีความสนใจหรือขาดความทะเยอทะยานแต่หมายถึงวิธีการดำเนินชีวิตโดยไม่ต้องพึ่งพาผลลัพธ์เฉพาะในการหาความสงบเมื่อเราปล่อยวางจากความคาดหวังและยอมรับสิ่งที่ชีวิตมอบให้เราจะหยุดต่อสู้กับกระแสน้ำและเริ่มลื่นไหลไปตามมันนี่ไม่เพียงแค่ลดความทุกข์แต่ยังเปิดโอกาสให้สิ่งที่ไม่คาดคิดนำพาเราไปสู่การเรียนรู้และมุมมองใหม่ๆการฝึกฝนความเงียบและการตรึกตรองซึ่งมีคุณค่าสูงในพระพุทธศาสนาเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังในการต่อสู้กับความกลัวในอนาคตในความเงียบเราสามารถสังเกตความคิดของเราและรับรู้ว่าหลายๆความกลัวที่เกิดขึ้นในใจเราเป็นเพียงความคิดที่ถูกสร้างขึ้นจากสมองมักเกิดจากการคาดเดาและการทำนายที่มักไม่เกิดขึ้นเมื่อเราทำให้จิตต่อใจสงบและอนุญาตให้เราแค่เป็นอยู่โดยไม่รีบเร่งและไม่มีความคาดหวังเราจะพบความชัดเจนที่สลายความตื่นตระหนกและความวิตกกังวลพื้นที่เงียบนี้เชื่อมเราเข้ากับแก่นแท้ของเราซึ่งโดยธรรมชาติแล้วสงบสุขโดยไม่คือ พ้นกับสถานการณ์ภายนอก สุดท้ายพระพุทธเจ้าทรงเตือนเราว่าที่พักพิงที่แท้จริงอยู่ภายในตัวเราไม่ว่าโลกภายนอกจะเกิดอะไรขึ้นเราก็สามารถกลับไปที่ศูนย์กลางของเราที่ที่เต็มไปด้วยความสงบซึ่งเราปลูกฝังผ่านการฝึกฝนและการรู้จักตนเองความกลัวในอนาคตจึงสูญเสียพลังไปเมื่อเรารับรู้ว่าเราสามารถเผชิญกับสถานการณ์ใดๆได้ด้วยใจที่เปิดกว้างและจิตใจที่สงบ เมื่อเราลงลึกในการฝึกฝนและเชื่อมต่อกับศูนย์กลางภายในของความสงบเราจะเริ่มพัฒนาความมั่นใจที่ไม่สั่นคลอนในความสามารถของเราในการรับมือกับความท้าทายใดๆความมั่นใจนี้ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความหวังที่ผิวเผินหรือความคาดหวังที่ว่าทุกอย่างจะต้องไปได้ดีแต่ขึ้นอยู่กับความเข้าใจที่ลึกซึ้งว่าเรามีความสามารถในการเผชิญกับอุปสรรคต่างๆด้วยความสงบและความสมดุลทุกครั้งที่เรากลับไปที่ เมื่อเราหันมาสู่ความเมตตาและความรักที่ปราศจากความเห็นแก่ตัวเราจะค้นพบแหล่งของความกล้าหาญและจุดมุ่งหมายที่ไปไกลกว่าความกลัวและความกังวลส่วนตัวของเราพุทธศาสนาสอนเราว่าความเชื่อมโยงกับสรรพชีวิตทั้งปวงช่วยเสริมสร้างพลังให้เราเพราะเมื่อเราปรารถนาและลงมือทำเพื่อประโยชน์ของทุกคนเราจะก้าวข้ามความกลัวส่วนตัวได้ความเมตตาแท้จริงนี้กลายเป็นแรงจูงใจที่ทรงพลังซึ่งละลายความหนักอึ้งของความไม่แน่นอน เมื่อเราเข้าใจว่าทุกคนเผชิญกับความกลัวอนาคตและความไม่มั่นคงในแบบของตนเองและทุกคนต่างแสวงหาความสงบและความสุขเช่นเดียวกับเราเราจะค้นพบความหมายที่ก่อว่างขึ้นในชีวิตของเราความเข้าใจนี้ทำให้เราเห็นว่าวิธีปฏิบัติและการทำงานภายในของเรามีศักยภาพที่จะเป็นประโยชน์ไม่เพียงแต่กับตัวเราเองเท่านั้นแต่ยังรวมถึงผู้อื่นด้วยซึ่งช่วยเสริมสร้างความมุ่งมั่นในเส้นทางของเราให้แข็งแกร่งขึ้น ทุกช่วงเวลาที่เราทุ่มเทให้กับการปฏิบัติทุกการกระทำที่แสดงถึงความเมตตาและทุกช่วงเวลาแห่งความอดทนต่ออุปสรรคเปรียบเสมือนก้อนหินที่เราสร้างขึ้นเพื่อเป็นหลักฐานของอนาคตที่สงบสุขยิ่งขึ้นสำหรับทุกคนนี่คือเหตุผลที่พุทธศาสนาให้ความสำคัญกับปัจจุบันเมื่อเราใช้ชีวิตด้วยความตระหนักรู้เต็มเปี่ยมในปัจจุบันโดยไม่ยึดติดกับอดีตหรือวิตกกังวลเกี่ยวกับอนาคตจนเกินไปชีวิตต่อจะเบาสบายขึ้นเรียบง่ายขึ้นในปัจจุบันเราเป็นอิสระจากการคาดการณ์และความกลัวและในช่วงเวลานี้เองที่เราสามารถลงมือทำเลือกอย่างมีสติและสร้างอนาคต แบบที่เราปรารถนาได้จริง ในเส้นทางนี้เป็นเรื่องปกติที่เราจะเผชิญกับความยากลำบากและความล้มเหลวเราอาจมีช่วงเวลาของความสงสัยความไม่อดทนหรือแม้แต่ความท้อแท้อย่างไรก็ตามการปฏิบัติสอนให้เรามุ่งมั่นเดินหน้าต่อไปแม้ในช่วงเวลาที่ดูเหมือนยากลำบากพระพุทธเจ้าเอ้าก็เผชิญกับอุปสรรคมากมายและช่วงเวลาของการทดสอบก่อนจะบรรลุธรรมและเรื่องราวของพระองค์เตือนใจเราว่าการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณไม่ใช่เส้นทางที่ง่ายแต่เป็นเส้นทางที่เป็นไปได้สำหรับทุกคนที่มุ่งมั่นอย่างจริงใจทุกย่างก้าวที่เราก้าวเดินทำให้เราแข็งแกร่งขึ้นและมีสติมากขึ้นและกระบวนการนี้เปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ของเรากับอนาคตไปโดยสิ้นเชิง ดังนั้นความกลัวอนาคตจะไม่ใช่ภาระที่ฉุดรั้งเราไม่ให้ใช้ชีวิตอย่างเต็มที่อีกต่อไปแต่มันจะกลายเป็นโอกาสสำหรับการเติบโตและการเสริมสร้างภายในมันกลายเป็นเครื่องเตือนใจว่าในที่สุดแล้วเราไม่ได้แสวงหาความมั่นคงภายนอกแต่แสวงหาความสงบภายในที่คงอยู่กับเราไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นความสงบนั้นคือทรัพย์สมบัติที่แท้จริงสภาวะของอิสรภาพที่ช่วยให้เราเห็นโลกอย่างชัดเจนกระทำด้วยความเมตตาและใช้ชีวิตโดยปราศจากความหวาดกลัวเมื่อเราก้าวเดินบนเส้นทางด้วยปัญญาเราจะเรียนรู้ว่าอนาคตเป็นเพียงการขยายสิ่งที่เราทำในปัจจุบัน นอมันถูกสร้างขึ้นจากการเลือกเล็กๆการกระทำเล็กๆที่แสดงถึงความรักความอดทนและความมุ่งมั่นที่เราปฏิบัติในทุกๆวัน ดังนั้นหากคุณรู้สึกกลัวอนาคตจงจำไว้ว่านี่คือประสบการณ์ที่ทุกคนมีร่วมกันและมันคือโอกาสอันมีค่าสำหรับการมองลึกลงไปภายในตัวเอง เมื่อเราบ่มเพาะความสงบและความชัดเจนภายในเราจะพร้อมไม่ใช่เพื่อหลีกเลี่ยงสิ่งที่จะเกิดขึ้นแต่เพื่อเผชิญหน้ากับทุกสถานการณ์ด้วยความกล้าหาญและความสงบอนาคตเป็นสิ่งที่ไม่แน่นอนแต่ความสามารถของเราในการตื่นรู้ต่อความจริงและเปลี่ยนแปลงตัวเองนั้นไร้ขีดจำกัดทุกลมหายใจที่มีสติทุกช่วงเวลาแห่งการตระหนักรู้จะนำเราเข้าใกล้ความจริงที่อยู่เหนือความกลัวซึ่งอนาคตไม่ใช่ภัยคุกคามอีกต่อไปแต่เป็นการเดินทางแห่งการค้นพบและการเติบโต ดังนั้นใช้ช่วงเวลานี้เพื่อเสริมสร้างการปฏิบัติของคุณ เพื่อแสวงหาความจริง และเพื่อค้นพบความสงบ และอิสรภาพที่มีอยู่ในตัวคุณทุกย่างก้าวนั้น มีความหมายทุกการเลือกนั้นสำคัญ และเมื่อคุณเดินด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง และจิตใจที่ตื่นรู้คุณไม่เพียงเปลี่ยนแปลงเส้นทางของตัวเองเท่านั้น แต่ยังมีส่วนช่วยสร้างโลกที่ความกลัวไม่ได้เป็นผู้กำหนดกฎเกณฑ์ และอนาคตได้รับการต้อนรับด้วยความกตัญญูและความมั่นใจ